สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราจะมานำเสนอรูปแบบการพัฒนาหลักสูตรตามแนวคิดของเซเลอร์ อเล็กซานเดอร์ และเลวิสค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ขออนุญาตแนะนำตัวก่อนค่ะ ดิฉันนางสาวญาณิศาแก้วภาค่ะ
ดิฉันนางสาวซูซูค่ะ
ค่ะ เสนอนะคะ ดร.ฐิตารี ยโสธราค่ะ เป็นรายวิชาของ อี ดี หนึ่งศูนย์ศูนย์สี่ หลักสูตรและการพัฒนาการจัดการเรียนรู้ค่ะ หัวข้อที่จะนำเสนอนะคะ ก็จะมีทั้งหมด ห้า หัวข้อด้วยกันค่ะ หนึ่ง ความหมาย สอง แนวคิดในการพัฒนาหลักสูตร สาม กระบวนการพัฒนาหลักสูตร สี่ โมเดลของเรา และ ห้า สรุปค่ะ ความหมายนะคะ เซเลอร์และอเล็กซานเดอร์นะคะ ได้กล่าวถึงการพัฒนาหลักสูตรว่าหมายถึงการจัดการหลักสูตรที่มีอยู่แล้วให้ดีขึ้น หรือเป็นการจัดทำหลักสูตรโดยไม่มีหลักสูตรอยู่ก่อนค่ะ
ค่ะ หัวข้อต่อมานะคะ เป็นหัวข้อในการแนวคิดในการพัฒนาหลักสูตรนะคะ เซเลอร์ อเล็กซานเดอร์ และเลวิสนะคะ พวกเขาคิดว่าหลักสูตรเป็นโอกาสในการพัฒนาให้ผู้เรียนเกิดการเรียนรู้ให้กับผู้เรียนนะคะ ดังนั้นหลักสูตรต้องมีแบบแผนระเบียบและก็ขั้นตอนนะคะ เขาก็เลยคิดมาขั้นตอน สี่ ขั้นตอนดังนี้ค่ะ หนึ่งก็คือเป้าหมายจุดมุ่งหมายและขอบเขตค่ะ ทุกอย่างต้องอย่างแรกเลยนะคะ ก็คือกระบวนการแรกเราต้องมีเป้าหมายให้ชัดเจนก่อนค่ะ ในการตั้งเป้าหมายนั้นต้องสะท้อนขอบเขตอย่างน้อย สี่ ด้านสำคัญดังดังนี้นะคะ ก็คือพัฒนาการส่วนบุคคล สมรรถภาพทางสังคม ทักษะการเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง และความเชี่ยวชาญเฉพาะด้านค่ะ และอย่างที่ขั้นตอนที่สองนะคะ ก็คือการออกแบบหลักสูตรนะคะ เมื่อเราตั้งเป้าหมายได้แล้ว เราก็ต้องออกแบบหลักสูตร โดยใส่เนื้อหาให้เพิ่มเติม ให้สอดคล้องกับเป้าหมายที่เราตั้งไว้ โดยการเลือกและจัดเนื้อหาสาระที่ โดยใช้เลือกจากประสบการณ์ แล้วก็เหมาะสมและสอดคล้องค่ะ ค่ะ ขั้นตอนต่อมาคือการใช้หลักสูตรนะคะ เมื่อเราได้ออกแบบหลักสูตรแล้วก็เอาหลักสูตรที่เราออกแบบไว้นำไปใช้นะคะ แล้วคนที่ใช้ก็คือใครคะ ก็คือครูค่ะ
ใช่ค่ะ
ก็คือเรานะคะ โดยใช้วางใช้หลักสูตรนะคะ เอาวิธีการใช้ก็คือเอามาวางแผนการสอน โดยที่เราคิดไปถึงวิธีการสอน แล้วก็สื่อที่เราจะออกมาสอนนะคะ ให้เหมาะสมกับหลักสูตรที่เราออกแบบไว้ค่ะ แล้วขั้นตอนสุดท้ายนะคะ คือขั้นตอนการประเมินหลักสูตรค่ะ คนที่จะประเมินได้ก็คือมีอยู่สองส่วนด้วยกันใหญ่ๆก็คือคนที่คิดพัฒนาหลักสูตรนะคะ และคนที่สองอย่างคนที่สองก็คือครูอย่างพวกเราที่แบบใช้หลักสูตรไปสอนนะคะ โดยที่ในขั้นตอนการ ประเมินนะคะก็คือเราสามารถประเมินได้สองขั้นตอนก็คือขั้นตอนแรกก็คือในระหว่างที่สอนค่ะเราก็สามารถประเมินได้ว่าหลักสูตรนี้มันที่เราใช้อะมันเหมาะสมกับ นักเรียนที่เราสอนหรือไม่และ ขั้นตอนที่สองก็คือสอนเสร็จแล้วก็เอามาประเมินค่ะว่า มันมีความหลักสูตรนั้นมันประสบความสำเร็จไหมโดยจากวัดจากผล สอบของนักเรียนค่ะ ค่ะนี่ก็คือโมเดลนะคะโมเดลแนวคิดในการพัฒนานะคะก็สามารถทำออกมาได้เป็นประมาณนี้ค่ะ
ค่ะ ต่อไปนะคะเราจะมาดูว่าเซเลอร์และอเล็กซานเดอร์เนี่ยนะคะได้กล่าวถึงกระบวนการพัฒนาหลักสูตรไว้ยังไงนะคะ กระบวนการพัฒนาหลักสูตรของ เซเลอร์และอเล็กซานเดอร์นะคะก็จะมีทั้งหมด ห้า กระบวนการด้วยกันค่ะ หนึ่ง ศึกษาตัวแปรจากภายนอกนะคะ สอง กำหนดจุดประสงค์และวัตถุประสงค์ สาม การออกแบบหลักสูตร สี่ การนำไปใช้ แล้วก็ ห้า การประเมินผลหลักสูตรค่ะ ซึ่งก็จะสอดคล้องกับแนวคิดของพี่ซูซูที่พูดไปเมื่อกี้นะคะ ค่ะ มาดูกันว่าแต่ละหัวข้อนะคะจะย่อยออกเป็นอะไรบ้างนะคะ หนึ่งนะคะ การศึกษาตัวแปรจากภายนอกทำได้แก่ภูมิหลังของนักเรียนนะคะ สังคมการธรรมชาติของการเรียนรู้ว่านักเรียนแต่ละคนมีภูมิหลังยังไงนะคะ แล้วก็ทำให้เราสามารถเอามาเป็นตัวกำหนด กระบวนการการออกแบบได้ค่ะ สองนะคะ การกำหนดความมุ่งหมายและวัตถุประสงค์ค่ะ เพื่อ การออกแบบหลักสูตรโดยเป็นนักวางแผนหลักสูตรนะคะ และให้ข้อมูลการเมืองและเป็นพื้นฐานในการตัดสินใจการออกแบบหลักสูตรค่ะ สามนะคะ การนำหลักสูตรไปใช้นะคะ โดยครูนะคะ ครูที่จะนำไปใช้เนี่ยจะเป็นผู้พิจารณาแล้วก็สอนการวางแผนหลักสูตร และรวมถึงการแนะนำแหล่งของสื่อ การจัดการโดยให้มีความยืดหยุ่นและมีอิสระทั้งครูและนักเรียนนะคะ สี่ค่ะ การประเมินหลักสูตรนะคะทำโดยครูเช่นกันค่ะ ที่เป็นผู้พิจารณาตามขั้นตอนการประเมินนะคะ เพื่อตรวจสอบความก้าวหน้าของนักเรียนค่ะ ข้อมูลที่ได้นะคะ ก็จะนำไป ร่วมกันพิจารณาขั้นตอนการประเมินหลักสูตร ซึ่งข้อมูลที่ได้นะคะ จากการประเมินผลจะใช้เป็นพื้นฐานการประกอบการตัดสินใจ ในการวางแผนอนาคตต่อไปค่ะ ซึ่งแนวคิดของ ซึ่งแนวคิดดังกล่าวนะคะ ก็จะสามารถสรุปเป็นความสัมพันธ์ได้ดังต่อไปนี้ค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นทั้งหมด ที่เราพูดไปเมื่อกี้นะคะ ก็ ก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ ได้ออกมาเป็นโมเดลดังนี้ค่ะ ก็จะดูง่ายขึ้นนะคะ ค่ะ ต่อไปนะคะเป็นโมเดลของพวกเราของเราสองคนที่
ใช้ โมเดลของเรานะคะโดยใช้ความคิดของเอ่อความคิดหลักสูตรของเซเลอร์ อเล็กซานเดอร์ และเลวิสนะคะมาเป็นของเรานะคะโมเดลของเราก็จะเน้นความยืดหยุ่นโดยใช้ ให้ ความส่วน ส่วนร่วมจากทุกภาคนะคะโดยใช้ข้อมูลการพัฒนา โดยประสิทธิภาพให้มันเหมาะสมกับปัจจุบันที่สุดค่ะก็คือ เหมาะสมกับการเรียนการสอนในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ที่มีความเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วโดยที่มีการใช้เทคโนโลยีใหม่ๆเข้ามาค่ะ ของเราก็ ทำออกมาได้ประมาณนี้ค่ะก็คือสี่ขั้นตอนเหมือนของอเล็กซานเดอร์นะคะ ก็คือมีเป้าหมายและจุดประสงค์แล้วก็ออกแบบหลักสูตรแล้วก็นำหลักสูตรที่ออกแบบมาไปใช้แล้วก็ประเมินหลักสูตรค่ะ
ค่ะ ต่อไปค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นการสรุปทั้งหมดนะคะ ค่ะแนวคิดของเซเลอร์ อเล็กซานเดอร์ และเลวิสนะคะ ก็มีความสำคัญต่อการพัฒนาหลักสูตรในประเทศไทยเป็นอย่างมากค่ะ เพราะว่าเน้นการออกแบบที่เป็นระบบยืดหยุ่น และสอดคล้องกับบริบทในสังคมไทย ช่วยกำหนดเป้าหมายหลักสูตรให้ตอบสนองต่อความต้องการของทั้งครูและนักเรียนนะคะ แล้วก็เพื่อให้เป็นการเปลี่ยนแปลงต่อโลกด้วยค่ะ โดยเชื่อมโยงเนื้อหาและกิจกรรมต่างๆนะคะ ให้ เรียนให้ให้สอดคล้องกับชีวิตจริงค่ะ แล้วก็ทั้งยังใช้การประเมินเพื่อปรับปรุงหลักสูตรให้มีความทันสมัย แล้วก็ให้มีคุณภาพมากขึ้นค่ะ แล้วก็สามารถพัฒนาต่อศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด และตอบโจทย์เป้าหมายทางการศึกษาได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ ค่ะ อ้างอิงนะคะตามนี้ค่ะ จากทั้งหมดที่ที่อ้างมานะคะ ก็ตามหนังสือค่ะ ค่ะ พวกเรานะคะก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ